ครับวันนี้ครูก็จะมาสาธิตวิธีการกระโดดเชือกท่าเปล่าก่อนนะครับเราจะยังไม่ใช้เชือกนะครับ ให้เราจับลำตัวตรงๆก่อนนะครับใช้ปลายเท้านะครับในการกระโดด นักเรียนสังเกตไหมครับว่า เราจะใช้ปลายเท้าทั้งกระโดดขึ้นแล้วก็ลงนะครับแล้วก็ใช้ข้อมือในการแกว่งนะครับ ให้เรากระโดดไปเรื่อยๆครับปลายเท้าสปริงอย่างนี้ ใช้ข้อมือนะครับ ใช้บริเวณข้อมือแกว่ง เราจะไม่ใช้ท่อนแขนแกว่งอย่างนี้นะครับใช้ข้อมือ แล้วก็กระโดด พยายามอย่างงอเข่านะครับ ให้เราฝึกไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็ถ่ายคลิปส่งครูนะครับ ครับสำหรับนักเรียนคนไหนที่กระโดดคล่องแล้วแล้วก็มีเชือกนะครับเราสามารถใช้เชือกในการกระโดดได้เลยนะครับให้เราวัดเชือกก่อนนะครับให้เชือกอยู่บริเวณประมาณหน้าอกเราแบบนี้นะครับ จากนั้นนะครับ ให้เราฝึกแกว่งจากข้างๆก่อน ฝึกแกว่งจากข้างๆแล้วก็กระโดด กระโดดให้รู้จังหวะ พยายามอย่างงอเข่านะกระโดดปลายเท้า ข้อมือแบบนี้ สลับไป แล้วก็สลับแขนก็ได้ครับสลับแขน สลับแขน สลับแขนไปอย่างนี้ครับ พอเราฝึกจนคล่องแล้วนะครับ ให้เรา รู้จังหวะเชือกก่อนนะครับ ให้เรากระโดดไปครั้งหนึ่งก่อน กระโดดปุ๊บหยุดก่อน จากนั้นก็ กระโดดสองทีปุ๊บปุ๊บแล้วก็หยุด พยายามทำไปเรื่อยๆครับ ส่วนใครที่ทำจนคล่องแล้วนะครับให้เรากระโดดต่อเนื่องเลยครับ แบบนี้ สังเกตข้อมือครูกับเท้าครูนะครับจะใช้ปลายเท้าครับ ในการสปริงขึ้น แล้วก็เวลาลงก็ใช้ปลายเท้านะครับ ครับให้นักเรียนจำแล้วก็นำไปฝึกนะครับแล้วก็ถ่ายคลิปส่งครูนะครับส่วนใครที่ไม่มีเชือกไม่เป็นไรครับให้เราถ่ายคลิปกระโดดท่าเปล่าก็ได้ครับขอบคุณครับ ครับนักเรียนรู้ไหมครับว่าประโยชน์ของการกระโดดเชือกนี่จะทำให้เราตัวสูงขึ้นนะครับ แล้วก็จะพัฒนาร่างกายให้แข็งแรงนะครับในช่วงอายุ แปดถึงสิบ ปีจะเป็นการพัฒนากล้ามเนื้อแล้วก็กระดูกของพวกเรานะครับฉะนั้นพวกเราควรฝึกกระโดดเชือกไว้นะครับสู้ไปด้วยกันครับเด็กๆ